ปล่อย ให้มันเป็นไป แล้วแต่ใจของเธอ ที่เธอนั้นต้องการ หยุด อยู่ที่ตรงกลาง ระหว่างทางแห่งทุกข์ และความช้ำเสียใจ มันเป็นแค่เรื่องราว ที่ผ่านมาผ่านแล้วผ่านไป ไม่ต้องคิดอะไร เราแก้ไข อะไร ไม่ได้แล้ว ปล่อยวาง ช่างหัวมัน ช่างหัวมัน วันเวลาที่แปลไป ทำให้ใจของเรา นั้นเติบโต ไม่ยื้อติดอะไร ปล่อยมันไปให้ใจ ว่างเปล่า ปล่อยวาง ช่างหัวมัน ช่างหัวมัน สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ ทักทายกันวันอาทิตย์ กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งกับ คนที่ เป็นมือใหม่หัดเล่นกีตาร์ในวัยทำงานแบบผม <laughs> ช่วงนี้เป็นช่วงเปิดเทอมใหม่นะครับ ยากวุ่นวายมากนะครับ โดยเฉพาะผมที่มีเด็กอยู่สามคนนะครับ บางทีมันก็ เราก็เข้าใจนะความเป็นเด็ก ตื่นเช้าไปโรงเรียน ต้องทำโน่นทำนั่นทำนี่ให้เขานะครับ ซึ่งการดูแลเด็ก แต่ละคนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย ถ้าเราจะเลี้ยงให้เด็กเขา เติบโตขึ้นมาเป็นเด็กที่ดีมีคุณภาพนะครับ ทั้งค่าเทอม ค่าใช้จ่าย เสื้อผ้า ชุดนักเรียน อาหาร ขนมของเล่น เงินล้วนๆนะครับ อ่า โอเค นี่คือส่วนหนึ่งของชีวิตเรานะครับ อ่า เล่าสู่กันฟังเนาะ นี่ครับการใช้ชีวิตบางทีคนเรามันก็แบบ เจอแรงกดดันหลายอย่างเนาะเอาแค่เงินแบบค่าเทอมลูกอะไรแบบนี้หลายอย่างมันก็แบบ ทำให้เราเครียดปวดประสาทได้นั่นแหละครับ ส่วนหนึ่งที่ที่ทำให้ผมแบบ มีความสุขกับการเล่นกีตาร์ก็คือกีตาร์มันพาให้เรา หลุดพ้นออกมาจากสภาวะนั้น อย่างน้อยก็แบบชั่วคราว ในช่วงเวลาที่เราหยิบกีตาร์ขึ้นมาตัวนึงเนี่ยผมพูดถึงเสมอเลย เราก็ได้เล่นกับมันอยู่กับมันอย่างมีความสุข ใช้ชีวิตอยู่ในโลกของการแบบฝึกฝนพัฒนาตัวเอง ความสุนทรีความสุขในการเล่นกีตาร์อย่างนี้เนาะ อ่าสิ่งเหล่านี้แหละ บางทีแค่การได้หยิบกีตาร์ขึ้นมาสักตัวหนึ่งครับกีตาร์ตัวที่เรารักแล้วก็มีความสุขกับมันเนี่ยเอามันมากอดเอามันมาจับเอามันมาเกาเล่นอย่างเงี้ย เนี่ยบางทีมันไม่ต้องแบบ ไม่ต้องเล่นแบบเก่งเทพ perfect อะไรมาก แค่เราได้เล่นแล้วก็มีความสุขกับมันแล้วนะครับก็เป็นเหมือนเป็นการชาร์จแบตในตัว ท่ามกลางแบบ โลกที่มันโหดร้ายวุ่นวายอย่างนี้เนาะ อ่านี่แหละ ผมก็เลยแบบ ยังสนุกกับมันอยู่ แล้วก็พยายามหาเวลา มาเล่นกับมันแล้วก็หาเวลามาอัปเดต ช่อง YouTube สม่ำเสมอ นะครับ <laughs> คือแบบมันเหมือนกับเป็นการแบบผ่อนคลายเนาะของเรา คือเป็นวิธีที่แบบลองเอาไปใช้ดูนะครับอ่า เนี่ย ก็อย่างที่ผมบอกว่า ผมไม่ใช่คนที่เก่งไม่ใช่คนที่แบบเล่นกีตาร์ดีอะไรหรือมีเป้าหมายที่เป็นนักดนตรีอาชีพมือกีตาร์อาชีพอะไรนี้เลยแค่เราพอเล่นไปเรื่อยๆคือมันเริ่มจากการที่เราแบบรู้สึกอยากเล่นอ่ารู้สึกอยากเล่นก็ไปหากีตาร์มาสักตัวหนึ่งอย่างเงี้ย เริ่มแรกนะ พูดถึงตอนไม่ไม่ใช่ตอนมัธยมนะพูดถึงตอนที่แบบ มาเล่นตอนเนี้ยตอนที่โตตอนที่เริ่มแก่เริ่มทำงานเริ่มมีลูกแล้วเนี่ย จริงๆผมพูดไว้หลายรอบแล้วแต่แบบสำหรับคนที่อาจจะ ไม่เคยได้ติดตามกัน <laughs> อ่าผมจะพูดเสมอว่าเนี่ยกีตาร์ตัวแรกของผมก็คือเป็นกีตาร์น้องเมียนะเป็นกีตาร์เก่า พูดยี่ห้อได้เลยยี่ห้อ Future bridge นี่ก็อ้าแล้วอ่า bridge ก็อ้าสายขึ้นสนิมเขรอะ วันดีคืนดีผมก็เลยซื้อสายกีตาร์มาแล้วก็มาเปลี่ยนแล้วก็ลองเล่นเออเล่นไปเล่นมาก็สนุกดี หลังจากนั้นมันก็เลยเกิดกิเลสแล้วก็อยากซื้อกีตาร์เป็นของตัวเองก็เลยไปซื้อตัวนี้มานะครับ พอเราได้มาซื้อกีตาร์มาหนึ่งตัวปุ๊บพอได้เริ่มจับเริ่มจากคอร์ด C อะไรง่ายๆ C นี่เลยแล้วก็ A minor อ่าแล้วก็ F F แบบ F Open Form ด้วยนะไม่ใช่ F ทาบนะ F แบบนี้ไงง่ายๆเนี่ยบ้านๆเนี่ย เล่นไปเล่นมาเออมันสนุกดีพอเราเล่นไปเล่นมานะครับ เรามีเวลาให้มันเราอยู่กับมันมากขึ้น มันกลายเป็นเรื่องของการแบบซึมซับไปเองนะครับก็รู้สึกว่าฝีมือมันก็ดีขึ้นพอเล่นได้ คือไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรมากหรอกแต่มันก็พอเล่นได้แล้วพอ พอไปวัดไปวาพอถึงจุดที่ ทำให้เรามีความสุขกับการเล่นกีตาร์มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ คือมันเป็นอย่างนี้นะคนเราพอถ้าเล่นไปเรื่อยๆแล้วฝีมือไม่พัฒนามันก็จะเกิดความท้อ อ่าแต่ถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆอ่าเรารู้สึกว่าอ้าวอ่ะอันนี้มันเริ่มดีขึ้นอ่ะอันนี้เริ่มทำได้ มันก็จะมีแรงบันดาลใจมีกำลังใจในการเล่นนะครับเพราะฉะนั้นผมก็อยากให้คนที่ อยากมีความสุขกับการเล่นกีตาร์อยู่เนี่ยเล่นต่อไป เล่นต่อไปนะครับ เล่นต่อไปมีความสุขกับมันแล้วก็พยายามหาอะไรมาทำโน่นนี่นั่นแปลกๆอย่างเช่นเมื่อก่อนเนี่ยเราแค่ตีคอร์ดธรรมดาใช่ไหม พอถึงจุดหนึ่งเรารู้สึกว่าเออเราตีคอร์ดแล้วเออมันก็สนุกดีเราก็อยากพัฒนาฝีมือมากขึ้นอย่างเงี้ยเราก็อาจจะไปหัดเกากีตาร์ก็ได้ ก็เริ่มจากแบบ อ่า pattern ง่ายๆอย่างเบส หนึ่งสองสามเบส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  สองสามเบสหนึ่งสองสามเบสหนึ่งสองสามเบสหนึ่งสองสามเบสไปแบบนี้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันก็คล่องของมันเองเดี๋ยวก็พอทำได้เดี๋ยวมันก็ไปได้เรื่อยๆนะครับ คือมันอาจจะรกอ่าคือเล่นไม่ใสไม่เคลียร์นะครับ หรือว่าเล่นไม่เพราะเล่นไม่อะไรก็ช่างนะครับ หรือว่าเล่นไปเล่นมามันมั่วอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรทำไปก่อนนะครับอย่างนั้นเป็นการฝึกเป็นการแบบทำความคุ้นเคยของมันเอง มันไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดอยู่ที่การฝึกฝนความตั้งใจในการเรียนรู้นะครับอ่า โอเควันนี้ไม่มีสาระอะไรเลย <laughs> ก่อนจากกันสักเพลงหนึ่งแล้วกันเนาะเพลงที่เขียนไว้ ครับโอที่ช่องสองนะครับอ่าเป็นเพลงที่ได้บันดาลแรงบันดาลใจมาจาก เพลงฝรั่ง นั่นแหละ อ่าแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรามา เอาคอร์ดเอาแบบเมโลดี้บางส่วนมาทำเป็นเพลง ที่มัน <coughs> ฟังแล้ว มีความสุขและเป็นเรื่องราวของเรา วันนี้รู้ว่ามีเธอ ฉันนอนไม่หลับเลย ไม่เคยเป็นอย่างนี้ พอได้คิดไปเลื่อนลอย อนาคตที่เฝ้าคอย หน้าตาเป็นอย่างไร ก็มันไม่เหมือนที่ผ่าน ก็ฉันไม่เคยเป็นพ่อคน รู้สึกเหมือนชีวิตเปลี่ยนไป รู้สึกเหมือนชีวิตมันสั่นไหว ฉันจะทำได้ไหมกับการเป็นพ่อที่ดี สิ่งที่ฉันมั่นใจเธอคือของขวัญที่สดใส เป็นแรงบันดาลใจ ที่เติบเป็นแรงบันดาลใจที่เติบโตขึ้นทุกวัน เล่นกี่ทีก็มั่วนะครับ เล่นกี่ทีก็พลาด อ่าไม่เป็นไรครับผม สำหรับวันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวไปดูลูกก่อน เสียงข้างล่างกำลังวุ่นวาย